วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทค สถานศึกษารางวัลพระราชทาน และเป็นสถานศึกษาด้านช่างอุตสาหกรรมแห่งแรกของประเทศไทย
เราดำเนินการจัดการเรียนการสอนมายาวนานถึง ห้าสิบ ปี หรือครึ่งศตวรรษ ที่เราสร้างคุณภาพของช่างฝีมือและบุคลากรที่ถึงพร้อมด้วยทักษะและความชำนาญในวิชาชีพ ความรู้ความสามารถทางวิชาการ และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษา ให้เติบโตเป็นคนดี คนมีฝีมือของสังคม
ครอบครัวสยามเทคเป็นครอบครัวใหญ่ มีบุคลากรประมาณ สี่ร้อย คน มีนักศึกษาปัจจุบันมากกว่า สี่พัน คน และศิษย์เก่าผู้สำเร็จการศึกษามากกว่า ห้าหมื่น คน
เรามีการอบรมบุคลากรระดับหัวหน้าส่วนงานกว่า ห้าสิบ ท่านในหลักสูตร Seven Habits for Effective Educator หรือ เจ็ด อุปนิสัยสำหรับนักการศึกษาผู้ทรงประสิทธิผล และมีการขยายและเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับบุคลากรในสังกัดมากกว่า สามร้อย คน
Seven Habits เนี่ยจะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน มีวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง จะสร้างให้องค์กรมีประสิทธิภาพ
เด็กในปัจจุบันมันเป็นเด็กยุคใหม่ เขามีแหล่งเรียนรู้เยอะ เขามีข้อมูลอะไรเข้ามาเยอะมาก ความสนใจเขาจะมุ่งไปที่นี่มากกว่าที่จะไปเรียนรู้ในห้องเรียน
ในยุคศตวรรษนี้เนี่ยเป็นยุคที่องค์ความรู้เกิดขึ้นมากมาย แล้วก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาลในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นแล้วความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ก็ดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรวบรวมให้มันอยู่ในคน
มันมีปัญหาสิ่งเร้า สื่อยั่วยุ การทะเลาะวิวาท ความรุนแรง การท้องก่อนวันควร และพฤติกรรมเลียนแบบ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาที่ครูของเราต้องเจอและรับมือกับมัน เพื่อช่วยเหลือให้ลูกศิษย์ของเราผ่านพ้นมันไปให้ได้
การเรียนการสอนแบบเก่า คุณครูก็มุ่งที่จะให้ความรู้กับเด็กเยอะๆ เด็กก็มีหน้าที่รับความรู้เยอะๆ แล้วก็ท่อง การเรียนการสอนแบบนี้เป็นปัญหาในการพัฒนาเด็กยุคใหม่ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อวิธีการสอนแบบให้ความรู้แบบตรงๆ ใช้ไม่ได้ผล ครูควรปรับตัวเข้าหาผู้เรียน หรือผู้เรียนควรปรับตัวเข้าหาครู
คือผู้เรียนเนี่ยจะมองว่าการเรียนการสอนของครูเนี่ยไม่น่าสนใจ ไม่สนุก น่าเบื่อ ครูเองก็อาจมองไปที่เด็กเนี่ยไม่สนใจการเรียน ดังนั้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายจึงควรที่จะหันกลับมาปรับทัศนคติใหม่
Begin with the end in mind เริ่มต้นด้วยความมุ่งหมายในใจ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในการแก้ปัญหาของครูบุคลากรที่นี่ หลังจากได้เรียนรู้หลัก Seven Habits for Effective Educator หรือ เจ็ด อุปนิสัยสำหรับนักการศึกษาผู้ทรงประสิทธิผลของสตีเฟน โควีก็คือ ความพยายามทุ่มเท แรงกาย แรงใจ ความตั้งใจที่ดีที่จะปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ฝีมือและวิชาการให้กับนักศึกษาโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
Habit ที่หนึ่ง สอนให้เราทำอะไรได้อีกหลายสิ่ง ทั้งๆที่ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้
การมีตารางเวลาและเลือกทำสิ่งที่สำคัญก่อน ทำให้ครูไม่เหนื่อย และมีเวลาใส่ใจในภารกิจหลักคือการสอนได้มากขึ้น ความสุขที่เกิดขึ้นในองค์กร ในการทำงานจึงมีมากขึ้น ตรงนี้แหละเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การจัดการองค์ความรู้ในองค์กรนั้นเกิดขึ้นได้
ผู้บริหารรวมถึงพนักงานได้นำแนวความคิด Think Win-Win มาปรับใช้ในองค์กร ทำให้ทุกส่วนของหน่วยงานเห็นอกเห็นใจเข้าใจกันมากขึ้น นี่เป็นหลักคิดที่เหมาะสมที่ทำให้องค์กรขับเคลื่อนและเดินหน้าต่อไปได้
เราสร้างเครื่องมือที่ชื่อว่ากระดานข่าวครูสยาม เพื่อเปิดโอกาสให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยครูบางคนก็อาจจะนำปัญหาที่ตัวเองประสบในชั้นเรียน หรือนำข้อเสนอแนะแนวทางวิธีการสอนที่ประสบความสำเร็จมาแชร์บนโลกไอที ตรงจุดนี้นี่เองที่ทำให้ครูรู้เข้าใจและก็เท่าทันเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มากยิ่งขึ้น
การนำผลลัพธ์สุดท้ายที่เราต้องการมาเป็นตัวตั้ง แล้วสร้างให้เป็นภาพที่ชัดเจน ในใจของเรา ทำให้เราสามารถแปลออกมาเป็นวิธีการที่จะปฏิบัติให้ถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น
เรามีเทคนิคในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือการสร้างบัญชีออมใจ คือการปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยความมีน้ำใจเอื้ออาทรซื่อสัตย์รักษาสัญญาซึ่งเหมือนกับเป็นการออมเงินไว้นั่นเองจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่นเป็นไปด้วยดีซึ่งความสัมพันธ์นี้ทำให้เกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าช้าแต่เร็ว
การจัดการองค์ความรู้ภายในองค์กร เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อองค์กรเป็นอย่างยิ่ง ถือเป็นทรัพย์สิน ขององค์กรเลยก็ว่าได้ วัฒนธรรมองค์กรนี้จึงจะประสบความสำเร็จ Seven Habits คือหลักปฏิบัติ ที่จะนำความสำเร็จนั้นมาสู่องค์กรของเรา
ทักษะสำคัญที่สุดในการเป็นครู คือการสร้างแรงบันดาลใจให้ศิษย์ การจัดการองค์ความรู้ในองค์กรก็คือ การประสานพลังเป็นหนึ่ง เพื่อที่จะเปลี่ยนแนวความคิดของศิษย์ในเชิงบวก เปลี่ยนวิธีการสอนที่ใช้ครูเป็นหลักมาเป็นนักศึกษาเป็นหลัก เพื่อให้เกิดการเรียนการสอนที่สนุกมีความสุข และครูเองก็จะมีความสุขและสนุกในการสอนไปด้วย
Seven Habits จุดประกาย ให้เห็นหนทางที่สว่างไสวในการที่จะพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น Seven Habits ทุกข้อจะอยู่ในสายเลือดของชาวสยามเทคต่อไป